ดีครับ ผมนายแพทย์จิรัตน์ ชื่อเหิมศรีนะครับ หรือหมอเอิร์ธครับ เป็นหมอเฉพาะทางด้านภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันทางคลินิกอายุรกรรมนะครับ วันนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องของวิธีการป้องกันตนเองต่อมลพิษทางอากาศหรือฝุ่น PM สองจุดห้า นะครับ ว่าเราทำได้อย่างไรบ้างนะครับ ทั้งหมดมี ห้า ข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกนะครับ ถ้าเราจำเป็นต้องออกไปนอกบ้านนะครับ เราควรจะดูจากแอปพลิเคชันในมือถือหรือแหล่งข่าวต่างๆก่อนนะครับ ว่าในวันนั้นเนี่ยนะครับระดับฝุ่น PM สองจุดห้า อยู่ระดับที่สูงเกินไปหรือไม่นะครับ ถ้าอยู่ระดับที่สูงเกินไป เช่นเป็นสีแดงหรือเป็นสีม่วงนะครับ เราควรจะหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องป้องกันนะครับ และถ้าจำเป็นจริงๆ ต้องใช้ระยะเวลาที่ออกไปน้อยที่สุดนะครับ ข้อที่สองนะครับ หน้ากากนะครับ เราควรจะใส่หน้ากากเป็นลักษณะที่เป็น เอ็น เก้าสิบห้า นะครับ ถ้าเป็นหน้ากากทั่วไปครับอาจจะกันได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับ แต่ถึงอย่างไรก็มีงานวิจัยว่าถ้าหน้ากากทั่วไปเนี่ยถ้าเราซ้อน สอง ชั้นอาจจะพอช่วยได้ แต่ก็ไม่เท่าหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า อยู่ดีนะครับ ข้อที่สามนะครับ ในวันที่ระดับฝุ่น PM สองจุดห้า สูงเกินนะครับ เราควรปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดนะครับ เพื่อป้องกันฝุ่นมันเข้ามานะครับ ข้อที่สี่นะครับ เราพบว่ามีงานวิจัยชัดเจนว่าฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยถึงเราจะปิดประตูหน้าต่างได้มิดชิดนะครับอาจมันอาจจะลอดช่องประตูลอดช่องหน้าต่างต่างๆ เข้ามาในห้องของเรานะครับ ซึ่งเราควรจะใช้เครื่องกรองอากาศนะครับ โดยเฉพาะเครื่องกรองอากาศที่เป็น HEPA filter นะครับ ซึ่งย่อมาจาก High Efficiency Filter นะครับ ซึ่งสามารถกรองฝุ่น PM สองจุดห้า ต่างๆ ได้ครับ เราสามารถไปบอกห้างร้านต่างๆ ได้นะครับ ว่าเราต้องการแบบนี้นะครับ เขามีหลายยี่ห้อให้เลือกสรรด้วยกันนะครับ ข้อที่ห้านะครับถ้าเราจำเป็นต้องออกไปข้างนอกเราควรใส่เสื้อผ้าให้มิดชิดนะครับ เพราะว่าฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยสามารถเกาะตามผิวหนังและทำให้เกิดผิวผื่นผิวหนังอักเสบต่างๆ ได้นะครับ ถ้าเวลาเรากลับมาแล้วเนี่ยควรจะถอดเสื้อผ้านะครับ แล้วก็อาบน้ำนะครับเป็นอย่างแรกนะครับ เพื่อป้องกันการอักเสบของผิวหนังต่างๆครับ ในคนไข้กลุ่มที่เป็นภูมิแพ้โพรงจมูกอักเสบและคนไข้กลุ่มโรคหอบหืดนะครับควรใช้ยาพ่นจมูกต่างๆ ต่อเนื่องหรือยาสูดทางปากเพื่อป้องกันโรคกำเริบต่อเนื่อง เพราะในช่วง PM สองจุดห้า สูงเนี่ยมันจะทำให้เกิดการกำเริบต่างๆ ได้ทั้งสองโรคนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ และถ้าชอบความรู้เรื่องภูมิแพ้นะครับ สามารถกด subscribe และติดตามได้ครับ สวัสดีครับ